สวัสดีค่ะ พบกับน้องทันได้เป็นประจำในช่วงคนดีประจำสอนอนะคะท่านผู้ชมค่ะการถ่ายภาพนะคะสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากนะคะ แต่วันนี้ค่ะน้องทันจะพามาพบกับคนดีประจำสอนอของเรานะคะ เขาได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ โดยใช้การถ่ายภาพนะคะ มาเปลี่ยนมุมมองทัศนคตินะคะ ของผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตา และตัวของเขาเองเปลี่ยนไปอย่างไร ตอนนี้เขานั่งอยู่กับน้องทันแล้วค่ะ คุณนพดลปัญญาวุฒิไกรหรือที่ทุกคนรู้จักกันดีว่าอาจารย์ชื้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ชื้นคะโครงการจิตอาสาดีๆแบบนี้ก่อตั้งและเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ครับ ฮะ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็รวมกลุ่มสอนถ่ายภาพให้กับคนทั่วไปฮะเพื่อเอารายได้นี่ไปช่วยเหลือเด็กยากจนในชนบท
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าช่วยไปช่วยมา 5-6 ปีแล้วเด็กนักเรียนยากจนมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ
ก็เลยไปทำให้สิ่งที่เราฉุกคิดขึ้นมาฮะว่าการช่วยอย่างไรการให้โอกาสอย่างไรถึงเป็นการให้ที่ยั่งยืน
ค่ะ
ฮะแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าอาจารย์สอนถ่ายภาพผมเองก็มีความฝันว่าอยากให้การถ่ายภาพเนี่ยมีประโยชน์สร้างความสุขให้กับผู้พิการทางสายตา
ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่คนส่วนใหญ่เขาไม่คิดกันนะคะ
ใช่ครับคือพอเราต้องการอยากให้สังคมได้ตอบโจทย์นะว่าที่ว่าด้อยโอกาสเนี่ยจะเป็นต้องเป็นคนที่ไร้โอกาสหรือเปล่า
ค่ะ แสดงว่าการถ่ายภาพเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตา
ก็ คือถ้าเราเปิดใจเราเปิดกว้างแล้วนะฮะ
ค่ะ
ทุกอย่างนี้ไม่เป็นไปได้เสมอ
ค่ะ
คือความที่เป็นไปไม่ได้นี่เพราะว่าเราไปตีกรอบแล้วยอมเรายึดติดอยู่ที่ตรรกะความคิดของเราฮะเมื่อเราเปิดกว้างแล้วเนี่ยแล้วเรา
ค่ะ
ได้สัมผัสกับความเป็นผู้พิการทางสายตาสั้นๆสักประมาณ3วันนะฮะ
ค่ะ
เราก็พบคำตอบครับ
ก็คือ3วันนี้คืออาจารย์ได้ไปทดลองเป็นคนตาบอด
ใช่ครับก็คือผมจะต้องปิดตานานวันละ9 ถึง 10 ชั่วโมงไปในสถานที่ที่ไม่เคยไปแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะฮะแม้แต่ว่าจะเข้าห้องน้ำเองผมก็ยังนึกขำๆตัวเองอยู่เหมือนกันเลยว่าต้องไปคำหาโถฉี่ฮะ
ค่ะ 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 <laughs> ค่ะ เราก็เลยรู้จักใจเขาเข้าใจเขาใจเรามากขึ้นนะคะและจากการที่เราไปสอนผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตาค่ะ
<laughs> ใช่ครับฮะฮะใช่ครับ ฮะ
เขาได้บอกกับตอบเรามายังไงบ้างอะคะ
คือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจในการฝ่าฟันมาถึงทุกวันนี้ขึ้นปีที่5ได้เนี่ยเพราะว่าน้องตาบอดคนหนึ่งเขาบอกว่าชีวิตนี้เขาไม่กลัวอะไรอีกแล้วเพราะว่าอุปสรรคสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาคือการมองเห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เขามองไม่เห็นก็สามารถถ่ายภาพให้คนตาดีชื่นชมเขาได้เขาบอกเขาไม่กลัวอะไรอีกแล้วครับ
ค่ะ
หนูรู้สึกดีใจตั้งแต่อาจารย์นพดลมาวันแรกหนูก็ตื่นเต้นค่ะ ตั้งแต่แรกหนูก็ได้จับกล้องจริงๆ หนูก็รู้สึกว่า แบบ เราไม่เคยจับมาก่อนค่ะ
ใจดีค่ะ สอนให้หนู รู้จักการถ่ายภาพค่ะ ก็ชอบมากค่ะ แต่ว่ารู้สึกประทับใจมากๆค่ะ ได้ ก็จะมาเจอพี่ๆก็จะเจอสิ่งใหม่ๆค่ะ
จากการที่อาจารย์เนี่ยนะคะได้ไปช่วยเหลือสังคมหรือว่าได้ไปช่วยเหลือผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตาค่ะเราได้รับอะไรกลับมาบ้างคะ
ครับ ครับ คือพอเราทำกิจกรรมนี้นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ยผมขออนุญาตตอบแทน ครูอาสาที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะครับก็คือว่า
ค่ะ
เขาพบว่าความดีและความสุขเนี่ยมันยิ่งให้ยิ่งงอกงามครับ
ค่ะ
<laughs>
ถือว่าเป็นความดีที่เราทั้งเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับก็ย่อมมีความสุขทั้งสอง
ใช่ครับ คือเราคิดว่าเราจะเป็นผู้ให้อะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นผู้รับด้วยเพราะว่าการที่เราให้เขาเรากะจะให้เขานี่ได้เห็นคุณค่าตัวเขาเองเขามีความสุขแต่สิ่งพัฒนาการที่เขาเกิดขึ้นคำความกำลังใจที่เขาเกิดขึ้นแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาจะต้องยืนหยัดด้วยตัวเขาเองได้พอเราได้เห็นภาพนี้มาแล้วมันกลับทำให้เรามีความสุขมากขึ้นในฐานะที่ว่า
ค่ะ
แล้วอีกอย่างก็คือว่าเราได้เห็นการดำเนินชีวิตทัศนคติการมองโลกของเขาแล้วเนี่ยมันทำให้เราย้อนกลับมาดูตัวเราเองนะฮะ
สุดท้ายนี้นะคะในสังคมปัจจุบันเนี่ยเขาจะมองว่าผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านสายตาค่ะส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่ใช้สายตาได้โดยเฉพาะการถ่ายภาพ
ครับ อ่า ครับ
แต่อาจารย์มีทัศนคติยังไงคะจากการที่เราเนี่ยได้ไปเป็นผู้ทดลองเป็นคนตาบอดแล้วก็ได้ไปสอนเด็กที่มีความบกพร่องอะค่ะ
คือถ้าเราได้มีโอกาส อยู่กับตัวเองสักครู่นะฮะแล้วเราย้อนกลับมามองเราเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าความพิการทางสายตาเนี่ยมันก็แค่สิ่งที่เขาแตกต่างจากเราแค่มองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
แต่คุณค่าความหมายของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกัน
ค่ะ
ผมว่าถ้าเราศรัทธาเราเคารพในความเป็นมนุษย์อย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าอะไรทุกอย่างก็เป็นไปได้แล้วยิ่งเราจะต้องสนับสนุนให้เห็นว่ามันไม่มีความแตกต่างกันนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
น้องทันวันนี้นะคะน้องทันต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้แง่คิดอะไรมากมายค่ะทำให้น้องทันนะคะได้รู้ว่าแม้เรานะคะจะมีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะคะแต่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญค่ะเราไม่ได้ใช้สายตาในการถ่ายภาพนะคะแต่เราใช้หัวใจในการถ่ายภาพวันนี้น้องทันต้องขอขอบคุณคุณนพดลปัญญาวุฒิไกรมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และหากท่านผู้ชมนะคะมีเรื่องราวของผู้ที่ทำความดีและอยากจะนำมาบอกต่อสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะน้องทันจะติดตามมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแน่นอนค่ะและพบกับน้องทันได้เป็นประจำนะคะในช่วงคนดีประจำสน.กับทุกๆความดีค่ะที่น้องทันจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้น้องทันและอาจารย์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ